กราบสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุผู้สุคน มาพบพ้อกับสาวนิดพาชมเนาะมื้อนี้อยู่ในสองสาวนิดพาชมคือเก่า มื้อนี้สาวนิดเนาะสิพาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดวาอารามอยู่ทางฝั่งไทยเนาะว่าสิเป็นแนวใด ตอนนี้สาวนิดก็มีโอกาสดีๆได้ มาอ่ากราบไหว้บูชา วัดพระเจ้าใหญ่ ขุมคำเนาะ เอาเดี๋ยวสาวนิดสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งภายในวัดเด้อสิเป็นแนวใด อันนี้ก็เป็นน้าบ่าวกับน้าสาวสาวนิดเนาะเพิ่นกำลัง สิบูชา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดคุ้มคำแห่งนี้เนาะ
เพิ่นฮับก็ว่างเลยเนาะ โอ้ถูก
วัดวาอารามบ้านเพิ่นก็งามเนาะ อืม รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ ท้าวเวสสุวรรณกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ บริเวณรอบๆนี่ก็ ป่าไม้เขียวขจีเลย ทุกคนนี่ก็เป็นทางเข้าเนาะ พวกเรามากันสามคนเนาะ ได้มา บุญฮอดจอดถึงเนาะได้มากราบไหว้ พระเจ้า ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ พระเจ้า ใหญ่คุ้มคำ เนาะ โอเคก่อนอื่นหมดเราสิ บูชาดอกไม้ก่อนเนาะ ก่อนสิบูชา ใส่เป็น ใส่ มาใส่มาใส่เงินไทยได้
ใช่ก็ได้
ยี่สิบบาท ใส่ยี่สิบบาทเนาะ
วัดปากแซง
อ้าวมาไหว้พระใหญ่อีกบัดนี้ น่าขึ้นไปไหว้ก่อน โอ้แดดขนาดเลย โอเค ขอบคุณจ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนาะ ทุกคน มื้อนี้สาวนิดได้มีโอกาสมาวัดปากแซงเนาะ แต่ว่ามาตอนค่ำทุกคน <laughs> เป็นบรรยากาศยามค่ำเนาะ เดี๋ยวสาวนิดสิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อ เพราะว่าสาวนิดมาตอนค่ำนะทุกคน <laughs> ก็ก็บ่ได้ว่าสิมาตอนค่ำดอกว่า แต่ว่า เราอั่นเรามาฮอดนี่ค่ำหั้นนะ เพราะว่าเราก็ไปธุระเนาะ บัดนี้ก็มาเห็นวัด มาเห็นวัดปากแซงเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นเดี๋ยวสาวนิดสิเก็บภาพบรรยากาศภายในวัด มาฝากพี่ฝากน้องเบิดซุผู้ซุคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อ เอาไป <laughs> นี่เนาะบรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศถ้อยคำยามแลงที่วัดปากแซง อุบลราชธานี อะ มาตอนค่ำก็ได้เก็บบรรยากาศยามค่ำนี่แหละเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง นานทางนั้นก็ถ่ายรูป โอ้ สวย สวยงามหลายวัดบ้านเพิ่นทุกคน เป็นครั้งแรกเนาะ
บ่ได้
สุด
เจ้าขอแพ้ก็เอามามันยังให้ทุกคนยังบ่
<laughs>
อืม
โอ้ ที่นี่มีเซียมซีนำเด้อเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศยามค่ำ มืดกึบทางนั้น บรรยากาศถ้อยคำยามแลงทุกคน มาก็มาตอนค่ำเนาะพวกเราก็ดี อืม ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางเบื้องนี้ก็สิเป็นน้ำโขงเนาะ
อืม
เบื้องนี้ก็เป็นน้ำโขง
อันนั้นบูชาดอกไม้
ยี่สิบบาท มีบ่ยี่สิบบาทนำเรามีอยู่
อืม อืม
เนาะ เราก็สิบูชาดอกไม้ก่อน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก่อนเนาะ นี่เพิ่นก็พอดีเริ่มปิด เรามาค่ำเนาะ เรามาฮอดวัดนี่ค่ำ
ผู้เสียขาเสียขา
คนต่อมา ยกทำยกได้หั้นแหละอืม